สาวเดิมด้วย เอ้าแล้วให้ไปไหน หนียังไง เอ้ยเอ้ยโอ้โอ้โอ้สวัสดีครับผม Greatoc ครับผมวันนี้เรามาอยู่เกม อาร์ โอ โอ นี้นะครับ ภาคสอง ผมจะเอ่อยังไม่ได้ดู spoil เกมนี้นะครับ เห็นพี่นิวสคุงและคูนซ่าเขาเล่นนะครับ ก็เลยหยิบมาเล่นบ้าง ช่วงนี้เกมคอมก็ไม่ค่อยได้มีอะไรเล่นอ่ะ เออ เพื่อนมันเข้า talk มาโคตรอินดี้เลย ฮอนมีไม่เล่น แอล แอล มีไม่เล่น แม่งเข้า talk มานั่งเล่น อาร์ โอ วี กันเว้ย โคตรอินดี้เลยโอ้แม่งก็เลยไม่มีคลิป พี บี ลงเลยเนี่ย Terraria ก็เสียงไฟล์พูดหาย ขี้เกียจพากย์ทับอีก ก็เลยมาเจอเกมนี้เข้านะ และด้วยความ unique ของผมเนี่ย ผมจะเล่นภาคสองก่อน แล้วค่อยไปเล่นภาคแรกนะอืมมาเริ่มกันดีกว่านะครับ ถ้าถ้าเสียงเกมดังนะครับ ก็ขอโทษนะครับ ก็แบบเสียงเกมมันไม่ค่อยมีได้ยินแต่เสียงกดเนี่ยแบบเนี้ย เออนะ ก็เลยปรับสุดเลยตอนเนี้ย แต่เดี๋ยวค่อยไปปรับเอาทีหลัง ส่วนเนี้ยผมรู้อยู่แล้วนะ แบบเล่นเล่นบทตัวบทฮิโรชิเสร็จอาจจะเจอบทอื่นต่อนะครับ บทเล่นบทคนอื่นอะแล้วไอ้ สาม เอ็กซ์ คูณสาม speed mode นี่คืออะไรวะ เออเดี๋ยวก็รู้เล่นเป็นไปก่อนนะกัน เริ่มจากตัวละครแรกชื่อ โอ้ยมาขนาดนี้แล้ว เอาพิมพ์ไม่ได้ก็มา อ้าว พิมพ์ไม่ได้ก็มา อ่ะ กดไปเลย เมื่อนานมาแล้วมีโรงเรียนแห่งหนึ่ง อยู่ๆก็ปิดตัวลงไป แปลถูกปะวะ ไม่มีใครรู้ว่าทำไมถึงมันปิด แต่มีสัตว์ประหลาดบางอย่าง ใช่ปะวะ พวกเขาบอกว่ามีสัตว์ประหลาดยักษ์สีฟ้าปรากฏขึ้นที่นี่ เนาะจำได้ว่าเมื่อกี้เข้ามาแบบ เมื่อกี้เข้ามาแบบไอ้นี่นะเว้ย แล้วทำไมมาอยู่ในกรงทุยขอบคุณพระเจ้านายตื่นแล้ว ที่นี่ที่ไหนอ่าพวกเราค่อยๆย่องเข้ามาในโรงเรียน ฉันจำไม่ได้เลยว่าหลังจากที่เราเข้ามาที่โรงเรียน พอเข้ามาปุ๊บก็มาอยู่ที่นี่เลย ไม่มีใครบอกเราเลยว่าไม่มีใครบอกฉันเลยว่ามีกรงขังเหรอ Let just stop with this stress and just go home อ๋อ กลับบ้านดีกว่าอะไรประมาณนั้น ทำไมถึงคุณมาอยู่ที่นี่ล่ะครับ คุณคุณครู ฉันเห็นพวกเธอเข้ามาก็เลยตามมา The moment I enter ตอนที่ฉันกำลังเข้ามา ฉันเห็นทุกอย่างมืดไปหมดเลย แป๊บหนึ่งนะ กด Summoner War ก่อน โอเค ที่นี่มันน่ากลัวมาก รีบๆออกไปจากที่นี่ เร็วๆเข้า เธอพูดถูกนะ รีบๆออกไปจากที่นี่เถอะ โอ้โห เดี๋ยวนะมันตั้งปุ่มได้ไหม โอเค ได้ได้ เอากดค้นยังไงอะใช้เมาส์เอาเหรอ แล้วเวลาเปิดประตูอะอ๋อ แค่เดินเข้าไปชน อ้าว ถึงกับว้าวกันออกมาเลยทีเดียว เราเข้ามาในโรงเรียนไม่ใช่เหรอ โอ้ยกระจกแตก นี่มันบทเหมือนภาคแรกเลยที่จานแตกใช่ไหม นั่นเสียงอะไรนะโอ้โหแล้วฮิโรชิก็ไปอีกแล้ว คนเดิมเจ้าเก่า เอา Greatoc นะโทษโทษ Greatoc ก็ได้ ฉันจะไปดูหน่อย แล้วจะมีเบะเบะม่วงอ่ะเข้ามา แล้วทุกคนก็หายไปหมดเลยหลังจากที่เรากลับมา ใช่เลย เดี๋ยวก่อน ระวังตัวด้วยนะ ครับ ผมย่อลงมาแล้ว ผมเห็นโฆษณามันขึ้นน่ารำคาญครับ หนูเหรอ เออรู้สึกว่าจะโดนอะไรซะแล้ว มีมีที่แอบแบบนี้ ต้องเจออะไรแล้วล่ะ เอ้า อะไรเนี่ย cover memo อุ้ย เดี๋ยวก่อน อะไรอะหนูเหรอ ดูเหมือนว่าเสียงเมื่อกี้จะเป็นเสียงของพวกหนูที่ทำจานแตก โอ้ย นะอะทำไมเหลือนายคนเดียวอะทาเคชิทุกคนไปไหนหมด ทาเคชิ ฉันเจอมัน ทาเคชิ บทโคตรการ์ตูนเลย กดชิปได้ไหม ไม่ได้นี่หว่ามันเป็นเกมโทรศัพท์นี่เนาะ แล้วถ้าเราจะค้นอะไรอ่ะ มันก็ไม่ได้เพราะมันต้องใช้เมาส์นี่ใช่ไหม เมื่อกี้ทาเคชิวิ่งไปทางนี้ จะเชิญจะเชื้อเชิญเราก็บอก อ้าว เราไปไหนแล้วเนี่ยสงสัยมาช้า เอ้ยไม่ใช่ มีหนังสือ วางอยู่ข้างบน ต้องเอาเก้าอี้มาปะ เปิดได้ไหม ต้องปิดด้วยนะครับ ตามภาคแรก เอ่อ ประตูมันปิด เอ้า เพื่อนเข้าทอล์กอีก ออกทอล์กเลยดีมั้งไหมอะ จบ จบ ชีวิต จบ จบ โอ้ย เอาไง ออกใช่ไหม ไปให้มันรี puzzle อุ้ยอุ้ยอุ้ย ถ้าเจอเบะม่วงนี่ร้องไห้นะ เอ่อ ลากมาตรงนี้ โอเคได้แล้วครับ เก็บ Underground Key เหรอ <coughs> โอ้ย <laughs> ทำไมกลัววะ ไอ้เกต สู้ๆหน่อย เดี๋ยวก็กลับไปเล่น Nocturne Rebirth แม่งเลยนี่ ประตูนี่มันไม่เปิด แต่มีรูป เอ้า อะไรวะ อ๋อ มีรูปอยู่ข้างๆตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ นี่น่าจะเป็นภาพของ Windows เอ็กซ์ พี ครับผม แน่นอน Windows เอ็กซ์ พี ใช่ไหม อ่า น่าจะต้องต่อจิ๊กซอว์ประตูแล้วจะถึงประตูจะเปิด เราให้ไปไหนต่อ เอ่อ save ได้ไหม save ตรงไหน เราเล่นมาหกนาทีแล้วเหรอ save save โหต้อง โอ้โห โฆษณาแบบนี้เลยเหรอ อย่างนี้ผมต้องได้ตังค์แล้วล่ะ น่าจะประตูนี้ป่ะ
yaranaika
โอ้ เฮ้ย ตกใจหมด ไอเบะบ้า เมื่อไรนึกถึงหน้าไอเตอร์เข้าไว้ ถ้าเราหยิบปุ๊บมันจะโผล่มาเลยเนาะ เหมือนภาคแรกใช่ไหม ถ้าเราเดินไปตรงนี้ก่อนเนี่ย มันจะไม่มีอะไรเลยเว้ย เดี๋ยว มันแค่เปลี่ยน เปลี่ยนสถานที่ป่ะ ของภาคแรกป่ะเนี่ย ฮะ หนี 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 สาวเดิมด้วย เอ้า เราให้ไปไหน หนียังไง เอ้ย เอ้ย โอ้ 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 เอ้ย ทำไมต้องขึ้นหน้ามันด้วย เฮ้ย เมื่อกี้ผมกด A นะ A ก็คือเดินไปทางซ้ายนะเว้ย เมื่อกี้ผมเดินกดเดินไปทางซ้ายแล้วมันวิ่งลงอ่ะ เดี๋ยว ต้องกำหนดจุดจุ้งของเราก่อน เจอมาปุ๊บ รู้สึกตรงนี้จะมีตู้ใช่ไหมโอเค เออรู้สึกว่าภาคแรกเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวที่ระบบเสียงที่เวลาเราพูดดังๆแล้วเบะม่วงมันจะได้ยิน เรามาเปิดตู้เราหรือเปล่านะ นะ ผมถ้าผมเข้าตู้เนี่ยผมจะเงียบๆนะ เผื่อมีระบบแบบนั้นจริงๆ ไม่งั้นมันตายจริงๆนะ ถ้าคุณเคยดูภาคแรกเนี่ย แล้วก็หนีครับ แล้วก็ จุดจุ้ง วิ่งมาด้านซ้าย ขึ้น ซ้าย เข้าตู้ เข้าไปดิ ลืมไปว่ามันต้องกด โอ้โห ให้เงินผมเลย ต้องให้เงินผมแล้วล่ะ โอ้โห ขึ้นรัวๆแบบนี้ <coughs> เออ ไอฮิโรชิบ้าเอ้ย ถอดผ้าพันคอรัดคอแม่งเลยดิ <laughs> เข้า อุ้ย <sighs> เฮ้ย อะไรเนี่ย กลับมาที่เกมก่อนกี่นาทีละโอ้ยเจ็ดนาทีมั้งเอ้ย ในคลิปก็คงสิบนาทีแล้วล่ะ เอา part ละยี่สิบพอไหม ได้เมื่อกี้เราได้กุญแจอะไรมานะ เอ้ยเมื่อกี้เราได้ อ๋อ เอาไปงัดประตูตรงนั้นมา น่าจะใช่ไข่ อ้าว แหลกก็มานึกว่าอะไรอะโด ตรงนี้ป่ะ อุ้ย <laughs> โอ้ my god อุ้ย โอ้ย ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะ เมื่อกี้เสียงอะไร save ทุกก้าว save ทุกฝีก้าว จริงๆเนี่ยแหละเขาเรียกว่า save ทุกฝีก้าวจริงๆ ไม่เจออะไรก็ save กลัวทุกอย่าง แต่จริงๆอะถ้าเจอไปแล้วครั้งหนึ่งมันจะไม่กลัวเว้ย โอ้โห พลังงาน นี่มันแสงหลอกล่อแบบนี้ หลอกล่อให้เราเข้าไปเก็บ ตามเนื้อเรื่อง อุ๊ย อะไรเนี่ย You can get enough อะไรวะ ไปสุ่มกาชาไง อ้าว เอ้ย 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 ทุย เดี๋ยว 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 ไม่ใช่ละ เดี๋ยว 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 เฮ้ย โอ้ อะไรวะ ได้มายี่สิบบาทแล้วไงอะ อ้าว แล้วไงต่อ เรามีอะไรมั่ง ไอเทม เอ้า อะไรของเขา อะไรวะ งง สตาร์ทล้านวิ เจอแบบนี้ในสังคมแบบนี้ นะครับ อ๋อ เมื่อกี้เขาเรียกพักใจ เมื่อกี้เขาเรียกพักใจไง เมื่อกี้ไปดูโฆษณามา มีกำลังใจสู้ต่อ เดินไปหนึ่งก้าวกลัวใหม่อีกรอบนึง โอ้ย นี่เป็นเกมแรกนะครับที่ ผมเนี่ย <laughs> เล่นเอง พี่สาวผมเล่น Mad Father จบได้ไงวะ นานแล้วตอนนั้น เอ้า แค่นี้เหรอ เอาแล้วเรายังไม่ได้อะไรเพิ่มเลยนี่ เราต้องเปิดประตูตรงนี้ให้ได้ โดยการหาจิ๊กซอว์ ซึ่งจิ๊กซอว์ เขาเริ่ม memo เหรอ ได้ไหม use cannot use here ไม่สามารถใช้ได้ที่นี่ ต้องกลับห้องเมื่อกี้แน่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวห้องนี้มีอะไรปะปิดประตูก่อนเพื่อความมั่นใจ เบม่วงมันคงไม่วาร์ปเข้ามาหรอก แม่งจุดจุ้งก็ไม่มีจะหนียังไงวะตรงเนี้ยฮะ แต่ว่ามันมีตรงเนี้ยแสดงว่ามันต้อง มาจากทางอื่นแน่เลย แล้วเราก็สามารถเข้ามาแอบในนี้ได้ใช่ไหม เออเว้ย เชื่อผม ตรงนี้เหรอ มีอะไรไหมอ๋อ เจอแล้วครับ จัดไป เดี๋ยว ถ้ามันมาจากข้างหลังนี่จบเลยนะ เบะม่วงแม่งวาร์ปได้ โฆษณานี่ก็ขึ้นจังเลย ได้เงินไหม ไม่ เฮ้ย สะดุ้งอะไรของเราวะ ปิดประตูเพื่อความมั่นใจเผื่อมันเข้ามาออกมาจากกรง เฮ้ย ต้องกดใช้ใช่ไหม save save ไปกี่รอบแล้วพอก่อน save มากคนดูเบื่อ แป๊บหนึ่งนะ ขอพักจิตใจ ให้มันสงบ ลนมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย เอ่อ มีเสียงอะไรบางอย่าง แล้วก็ประตูข้างๆนี่เปิดออก จิ๊กซอว์เรียบร้อย เสร็จปุ๊บ การที่เรา ทำอะไรในเกมไปเนี่ย อย่างเช่นวางจิ๊กซอว์แล้วประตูเปิดอะ <coughs> เหมือนแม่งจะรันอะไรบางอย่างให้เบะม่วงเกิดอะไรเงี้ย สำหรับผมในเกมหลอนๆนะ และไอ้เบะม่วงภาคแรกเนี่ย แม่งมาวาร์ปมาอยู่ที่ไหนก็ได้เว้ย เฮ้ย เราเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรก จุดจุงไม่มีอะ เฮ้ยเบม่วงรอเฮ้ยนี่มันห้องน้ำผู้หญิงทำไมหือ <laughs> เฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอ อ้าว อะไรวะเฮ้ย ครับท่านผู้ชมครับอยู่ๆโปรแกรมผมมันก็เลิกอัดกันเลิกอัดไปเองอะ่ะผมก็ขอโทษนะแต่ว่า ยังไม่ได้ไปไกลต่อจากนั้นเลย ไปแค่นิดเดียวอะ่ะอืมแล้วก็เจอเบกม่วงเบกม่วงไล่ฆ่าประมาณสองสามรอบ นะ ก็ขออภัยด้วยเดี๋ยวเจอกัน part หน้าตอนนี้ผมกลัวมาก ขนลุกไปทั้งตัวเลยอะ่ะโอ้โห ประสบการณ์เล่นเกมหลอนครั้งแรกแล้วไม่มีใครเล่นเป็นข้างๆด้วย อืมคิดถึงน็อกยูรีเบิร์ดเลย <laughs> แต่คงไม่ได้ cast หรอกรู้สึกเหมือนไม่ใช่ตัวเอง ปกติก็ดูแต่เกมหลอนเนาะ RPG Maker อะ ก็สำหรับเกมนี้ขอลาเพียงแค่นี้ก่อนอย่าลืมคลิปหน้า นักคุยดีๆนะครับ